หิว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 หาอะไรกินในตู้เย็นหิวหิวหิวนั่งกิน ยังไม่กินก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อยมากินอย่าลืมล้างมือล่ะแล้วก็ยังไม่เคยเก็บสักทีในของพวกนี้ที่หล่นอยู่ตามพื้นเนี่ยเมื่อไหร่จะเก็บให้หมดถ้าไปสั่งนี่จะไม่เก็บเลยหรือไงเนี่ยฮะ เฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ติด Channel นะแล้วก็ตอนนี้เรามาติด Oxygen Not Included Part ที่ 9 กันแล้วนะหลังจากที่ห่างหายไปสักแป๊บหนึ่งนะไป ต่อสู้ในสงครามระหว่างทารอนกับ Imperial มา <laughs> ก็ยังไม่ลืมเกมนี้นะกลับมาเล่นกันต่อเลยดีกว่า เป้าหมายของ part นี้นะครับคุณผู้ชมผมกำลังจะ ทำการสร้างเจ้าตรงนี้ต่อนะก็คือทำเขื่อน เก็บน้ำที่จะเป็นน้ำใสที่ยังไม่ทำการฆ่าเชื้อ แล้วเอาไปฆ่าเชื้อในส่วนที่มีคลอรีนตรงนี้ซึ่งมันจะง่ายถ้าเราทำในโซนที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ถ้าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการที่เราจะสร้างสิ่งต่างๆได้โดยที่ไม่วุ่นวายหรือเสียเวลาเยอะ โอเคตอนนี้ขอตรวจสอบสภาพฐานเล็กน้อยออกซิเจน โอเคนะอยู่ในระดับที่ดีมากๆเลยทีเดียวคงไม่มีปัญหาเรื่องออกซิเจนไปสักพักใหญ่ๆไฟฟ้า ใช้อยู่ปกติที่130วัตต์เพราะว่ามีตู้เย็นแต่ถ้าเกิดว่าทำการ อัปเกรดสายไฟเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดียิ่งขึ้นในเรื่องการรองรับไฟฟ้านะรองรับการใช้งานของไฟฟ้าต้องพูดอย่างนี้ได้ต่อมาอุณหภูมิ ในฐานเริ่มอุ่นขึ้นนะเพราะว่าด้านล่างตรงนี้นะของเรานะมีโรงไฟฟ้าซึ่งก็ผลิตความร้อนออกมาปริมาณหนึ่งแล้วก็จะกระจายความร้อนออกไปเรื่อยๆต่อมาน้ำก็โอเคน้ำอยู่ในระดับที่ ใกล้หมด มันโอเคตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนะเรา ได้ทำการ ใช่ เรามีน้ำที่สะอาดแล้วก็เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีเชื้อโรคนะสะอาดใส่กิ้งเลยตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องทำการย้อนท่อนะครับขึ้นไปข้างบน โอเคดูแคนวันนี้มีสิ่งหนึ่งที่จะให้พวกเจ้าทำนั่นคือการ แต่ผมว่าถ้าเราเอาน้ำย้อนท่อกลับมาเพื่อที่จะลงท่อตรงนี้เนี่ย มันจะแย่ตรงที่ว่า ใช่ครับมันจะแย่ตรงที่ว่าพอน้ำเราย้อนกลับไปใช่ไหมย้อนท่อกลับไปลงตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะไปรวมกับส่วนน้ำที่มันมี เชื้อโรคอยู่ ไม่เป็นไรนะตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้องคืนน้ำให้กับฐานเรานะโอเคถ้าอย่างนั้นเราทำการสร้างท่อ ย้ายน้ำกลับไปที่เก่า ครับตรงนี้ละกันแล้วก็ย้อนท่อกลับมาฝั่งนี้ ต่อตัวข้ามท่อนะเนี่ยเข้าตรงนี้ออกตรงนี้มานี่ ไอ้ยะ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 ต้องข้ามท่ออีกแล้วเหรอเนี่ยมันจะงงๆหน่อยอ่ะเพราะว่าไม่สามารถทะลุตรงนี้ได้ครับเพราะว่ามันยังไม่ใช่คอนกรีตนะ โอเคแล้วก็ ทุกคนต้องทำคอนกรีตว่ะ โอเค ตรงนี้เป็นคอนกรีต โอเค ดูพี่แคนมาจัดการหน่อยแล้วใครก็ได้ ลินซี่สวัสดียินดีต้อนรับและสวัสดีตอนเช้า จัดการตรงนั้นให้หน่อยสิ เร็วๆเลยนะ เดี๋ยว มาทำแบบนี้แบบสร้างให้สร้างแล้วถล่มก่อนแล้วไม่สร้างแล้วเป็นไง ไฮโดรเจนกำลังเข้าฐานเราโถ่เว้ยมันไม่อันตรายหรอกไฮโดรเจนที่มันจะเข้าฐานเราน่ะแต่มันไม่สวยทำไมทำกันแบบนี้ได้รีบสร้างตรงนี้ก่อนได้ไหม ไม่มีสมองหรือไง โอเคเสร็จแล้วนะเราก็ทำการสร้างข้ามท่อตรงนี้ ย้อนท่อกลับมานี่แล้วก็มาตรงนี้ ลบก่อนได้ไหมอ่ะมันรำคาญจังโอเค มันย้อนท่อลำบากอ่ะ ลบไปเลยลบไปเลย เรามาช่วยกันหน่อยแล้วเข้าตรงนี้สำคัญกว่านะ โอเคแล้วก็มาทางนี้ย้อนกลับขึ้นมาข้างบน ต้องข้ามท่ออีกแล้ว ข้ามมาฝั่งนี้ แล้วก็ ลากขึ้นไป ย้อนกลับไปนี่แล้วก็ข้ามท่ออีกรอบข้ามกี่รอบแล้ววะเนี่ย ข้ามจนงงแล้วมันวางก่อนเลยเนี่ยข้ามตรงนี้อีกแล้วก็มาลงตรงนี้ ลงตรงไหนดี ข้ามตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยผิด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  cancel ผิดผิดผิดฝั่งผิดฝั่งตรงทางนี้ เราก็ลงตรงนี้แล้วก็ระบายน้ำออกตรง นี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคดี เลยพักพวก โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้น้ำได้ทำการเดินทางออกจากแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อทำการฆ่าเชื้อของเราแล้วเรียบร้อยมีน้ำอยู่ประมาณ20ตันได้นะ มันกำลังเดินทางค่อยๆเดินทางกลับไปยังบ่อเก็บของเราเร่งเวลาสักเล็กน้อยนะ โอเคไหลๆไปไหลๆไปเป็นน้ำสะอาดนะแต่พอลงบ่อปั๊บก็คงไม่สะอาดแล้วแหละ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะมันจะไปช่วยไปเจือจางเชื้อโรคที่อยู่ใน บ่อใช่ ดู เชื้อโรคจะเริ่มเจือจาง พันกว่าตัวไม่เป็นไรหรอกนะไม่ทำให้ท้องเสียง่ายหรอก ตรงนี้มีตั้ง2ล้าน ชิลข้างบนนี้มีเท่าไหร่12ล้านเองโถ่เอ้ย <laughs> โคตรเยอะเลย ชิบหาย เอาเรามาจัดการฝั่งนี้ต่อ แล้วเราจะต้องทำการย้ายเจ้า Witchwort นี่ไปข้างล่างสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่า Witchwort ครับเป็นพืชชนิดที่ดีมาก ถ้าจะเอามาเรียกว่าควบคุมอุณหภูมิ ในฐานของเรา ซึ่งเราจะตั้งไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นโซนของ ทางผ่านขึ้นไปข้างบนนะ มันจะได้ช่วยให้ปรับสภาพอากาศให้มันเย็นขึ้น โอเค ใครก็ได้ไปเอา Witchwort ลงมาเท นั่นแหละ ดีมากเรนซี่ นั่นแหละ เก็บไป เก็บกวาด แล้วก็เอามาตรงนี้ ยังทำไม่เสร็จไม่เป็นไร ทำไม่เสร็จเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ย โอเค เสร็จละ Witchwort ปลูก เอาลงมา เอาลงมาเร็ว ไปเอา Witchwort ลงมา แต่ Witchwort ครับ ถ้าเรามาปลูกใน กระถางแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องทำการดูแลมัน มันไม่เหมือนกับการที่ให้พิษ หน้าโง่พวกนี้นะ ไปปลูกเองตามธรรมชาติ เราไม่จำเป็นต้องดูแล แต่ถ้าเราเอามาปลูกเองแบบนี้ เราจำเป็นต้องใช้ของแข็ง การเติบโตหยุดชะงัก ต้องใช้ของแข็งอย่างนั้นเหรอ ใช้ของแข็งอย่างนั้นเหรอ ไปเอาไม้มาตีสิ ไม่ใช่เว้ย ต้องใช้ฟอสฟอไรต์ 4,000 กรัมต่อวันนะ นี่พอส่งฟอสฟอไรต์เข้าไปเนี่ย มันก็จะทำการทำงานตามธรรมชาติของมันนะ ซึ่งก็คือการทำให้ อุณหภูมิรอบๆในตัวมันเนี่ย เย็นขึ้นนะ มันจะดูดอากาศเข้าไปแล้วจะทำให้มันเย็นขึ้นนะ ดูซิ รอบๆจะออกเหลืองๆนะ เป็นเขียวๆเหลืองๆ แต่พอเข้าไปตรงนี้จะเป็นเขียวๆฟ้าๆ ซึ่ง ถ้าดูจากตัวเลขจะเห็นชัดกว่า 19 17 20 เห็นไหมครับคุณผู้ชม ตรงบรรทัดที่3นะ ตรงนี้เท่าไหร่ 22 24 25 ยิ่งเข้าใกล้แบตเตอรี่เท่าไหร่ยิ่งร้อนนะ ตรงเนี้ย 18 ว้าว ผมอยากได้อากาศแบบนี้ในประเทศไทยเหลือเกิน เป็นไปได้ไหมเนี่ย จากที่ดูแล้วเนี่ยในฐานเราก็เรียกว่าผลิตออกซิเจนได้ในจำนวนหนึ่งนะ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ในฐานก็โอเคเลยแหละ ก็มีการทำลายอยู่เรื่อยๆนะ เพื่อผลิตออกซิเจนทดแทน แต่คราวนี้เนี่ยผมกำลังคิดว่าข้างนอกเนี่ย มันไม่มีอากาศให้ออกซิเจน ให้ duplicant เราไปทำงานเลย แล้วคราวนี้เขาจะทำงานอย่างยากลำบาก คราวนี้ผมมีโปรเจกต์ที่ว่าเราจะปล่อยอากาศจากในฐานเราออกไปข้างนอกเพื่อทำให้ข้างนอกมันมีอากาศหายใจสักนิดก็ยังดี ดีไหมนะ เพราะว่าตอนเนี้ย ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยครับ เครื่องผลิตไฟฟ้าเราไม่ทำงานใช่ไหม มันก็จะไม่ผลิตไอ้เจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป ถ้าไม่ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปเนี่ย เจ้าออกซิเฟิร์นก็จะไม่มีอาหาร พอไม่มีอาหารมันก็จะไม่ผลิตออกซิเจนให้เรา ใช่ เป็นแบบนั้น ถ้าอย่างนั้นเราจะต้อง ได้เอาไข่แฮชหรือสีมาฟัก ให้เกิดการใช้ไฟฟ้า ซึ่งไอ้เจ้าเครื่อง ฟักไข่เนี่ยนะ ไอ้ตู้ฟักไข่เนี่ย มันจะกินไฟค่อนข้างจะตลอดเวลา ซึ่งจะทำให้เครื่องปั่นไฟเนี่ยทำงานอย่างหนักเลยทีเดียว นั่นแหละดีมาก โจชัว ขอบใจมากเลย ถ้าถามว่าเราจะทำการระบายอากาศออกไปด้านนอกยังไงดี แอระ เราจะทำการเจาะรู ตึ๊ด ตรงนี้2ช่องพอ เอาเราจัดการหน่อยสิ ระบายอากาศออกไป เอาคาร์บอนไดออกไซด์ลงมา เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ดี เอาตรงนี้ดีกว่า จะได้ระบายเจ้า ไฮโดรเจนสีแดงน่าเกลียดนี่ออกไปข้างนอกด้วย เอาเราช่วยหน่อย ดีมาก ดีมาก ออกไปซะ เจ้าไฮโดรเจนน่าเกลียด แอะ นี่อะไรอ่ะ มีไฮโดรเจน มีคลอรีนด้วยเหรอ ไม่เป็นไรบ้าง คลอรีนคงจะ drop ลงไปต่ำใช่ไหม คลอรีนน่าจะหนักพอๆกับคาร์บอนไดออกไซด์หรือเปล่า หรือเบากว่าเล็กน้อย ผมจำลำดับความหนักเบาของก๊าซไม่ได้นะ รู้แค่ว่าไอ้เจ้าไฮโดรเจนเนี่ยเบาสุดแค่นั้นแหละ <laughs> โอเค ดูดี เราจะทำการระบายอากาศออกไปข้างนอก สักแป๊บหนึ่งนะ สักประมาณวัน2วันนะ ให้ข้างนอกมีอากาศหายใจกันสักหน่อย ได้ทำงานสะดวกขึ้น โอเค เพราะว่าสุขภาพของดูพลิแคนเราก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงเป็นอันดับต้นๆนะ ถ้าประชากรไม่มีความสุขเนี่ย เราจะเป็นผู้นำทำไมวะ ใช่ไหม ฮะ ตอนนี้เจ้าน้ำเน่าตรงนี้ครับคุณผู้ชม มันขึ้นมาครึ่งหนึ่งของบ่อแล้ว ซึ่ง ผมว่าผมน่าจะคำนวณผิดไปเล็กน้อยนะในเรื่องปริมาณของมัน เราจะไม่ต้องรีบทำไอ้เจ้าเครื่องตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ตอนนี้เรายังขาดการต่อสายไฟครับคุณผู้ชม ผมได้ทำการต่อท่อไว้แล้วนะ ซึ่งมันจะดูดน้ำเน่าจากตรงนี้ ขึ้นไปบำบัดในเครื่องนี้ แล้วปล่อยลงมาตรงนี้เป็นน้ำใส แต่ยังมีเชื้อโรคอยู่นะ แต่จะทำการดูดขึ้นมาระบายไปฝั่งนี้ก่อนนะ เพราะว่าดูเหมือนว่า มันหยุดปะทุหรือยังเนี่ย มันหยุดปะทุแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันยังปะทุอยู่ไหม หรือว่ามันยังปะทุอีกเมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวต้องมาศึกษาข้อมูลดูนะ เพราะว่ายังไม่ทำให้ดูบิแคนเนี่ยสามารถศึกษาได้นะในตอนนี้ ก็ถ้าเกิดมันยังปะทุอยู่เรื่อยๆเนี่ยน้ำมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมอาจจะล้นได้ ก็เดี๋ยวทำการระบายน้ำมาฝั่งนี้ก่อนนะ โอเค แต่ว่ายังไม่มีสายไฟตรงนี้สักทีช่วยมาจัดการด้วย โอเค แล้วก็ด้านล่างนี้นะตอนนี้ผมได้ทำการเจาะ ข้างบนเป็นรูระบายอากาศให้ออกซิเจนหนีออกไปข้างนอกใช่ไหมหนีไปข้างนอก พูดเหมือนขังมันไว้อะ นั่นแหละ แล้วก็ให้มันระบายขึ้นไปข้างบน ให้ดูวิแคนเราสามารถหายใจได้ด้วย ก็เป็นผลดีนะ ช่วยให้ข้างนอกมีสีอื่นนอกจากสีแดงกับสีม่วงบ้าง <laughs> ก็ดี ส่วนข้างล่างก็คาร์บอนไดออกไซด์เริ่มเอ่อขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าออกซิเจนที่กดมันไว้เนี่ยได้ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมมันก็เป็นสิ่งที่ต้องแลกกัน ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวขอเจาะรูระบายอากาศเพิ่มอีกสักนิดนึงจะได้หายใจสะดวกกันนะ แล้วก็ เริ่มทรงดี เดี๋ยวจัดการตรงนี้เสร็จก็ว่าจะ มาดูแลเรื่องสัตว์ต่อนะ ตอนนี้เดโก้เราก็โดนโกนขนไปเรียบร้อยแล้วครับ ดูสภาพมันสิ อันนี้คือตัวมันนะ ไอ้ที่เห็นยาวๆแบบเนี้ย มันคือขนมันนะ <laughs> น่าสงสารนะ เดี๋ยวผมจะจับเดโก้ตัวนี้นะ ขึ้นไปไว้ข้างบนนี้ เพื่อให้เขาเนี่ยไปเติบโตตามธรรมชาติ ไม่ใช่เติบโตธรรมชาติ ไปเติบโตขนของเขาใหม่นะ ไปงอกขนใหม่นั่นเอง วางสถานีเอาไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยว เอาเดโก้มา ลูกเดโก้กับเดโก้ตรงนี้ กี่ตัวดี สูงสุด 3 ตัวแล้วกัน โอเค วิธีการก็เราทำการลดตรงนี้ลงครับ ย้ายสัดส่วนเกินให้อยู่ได้แค่ 0 ตัว เขาจะถูกย้ายไปข้างบนนะ โอเค เดโก้เนี่ยครับ ยังไม่เคยเล่าให้ฟังละมั้งใช่ไหมเดโก้เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่จะกิน mealwood หรือจะกินพินชา แล้วจะขี้ออกมาเป็นฟอสฟอไรต์ซึ่งมันดีตรงที่ว่าฟอสฟอไรต์เนี่ยเราเอามาเป็นอาหารให้กับ witch wort ในการควบคุมอุณหภูมิไปอีกจออีกโอ้โหหนาวน่ามันหนาวแล้วสีฟ้าน่ะ <laughs> ดีมากเลย ในเรื่องการควบคุมอุณหภูมิตรงนี้ก็จะช่วยให้ ร้อนร้อนร้อนมาก เดี๋ยวทำการระบายไปด้านข้างนิดนึงแล้วกัน ตรงผนังมีอะไรไหมเนี่ย มีน้ำโอเค งั้นต้องค่อยๆค่อยๆรื้อนะ โอเค ระบายความร้อนออกหน่อยนะ เพราะว่าเราทำการ วางผนังกันความร้อนตรงนี้ครับ แล้วพอดีว่าเจ้าเครื่องอบ ไข่เนี่ย มันจะค่อนข้างปล่อยความร้อนเยอะ มันเลยทำให้ความร้อนสะสมตรงนี้เยอะนะ จริงๆแล้วผมว่าควรเอาอะไรที่มันทำความร้อนเยอะๆเนี่ยไว้ข้างในนี้ให้หมดเลยดีไหมเนี่ย ก็จะเป็นความคิดที่ดีนะ ถ้าทำตรงนี้ล่ะ เนี่ย แล้วก็สถานีไม่ใช่ หมวดอาหารตู้ฟักไข่ เอาตรงนี้ดีกว่า นี่ แบบนี้ จึ๊บ จึ๊บ ไม่ทำเป็นเสา ไม่ใช่เสา พื้นที่ระบายอากาศได้ด้วย ก็ตรงนี้เป็นตู้ฟักไข่ 2 ตู้ แล้วก็ไฟฟ้าต่อมา ตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ เดี๋ยวย้ายลงมาจากข้างบนนะ ส่วนข้างบนก็ เดี๋ยวผมกลัวความร้อนมากเลย มันจะขึ้นไปข้างบนเนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วแหละ มันไม่ค่อยดีนะแบบเนี้ย เดี๋ยวก็เสร็จจากตรงนี้ก็เดี๋ยว ทำลายทิ้งนะ ส่วนวิชวอตก็จัดการอุณหภูมิตรงนี้ให้หน่อยละกัน 5 นี่ครับ เดโก้เขามาอยู่ตรงนี้แล้วนะ เดโก้ออกไข่ 59% มีเปอร์เซ็นต์ออกไข่เป็นไอ้นี่ไหมอ่ะเดโก้ผิวมัน 14% ต้องการเดโก้ผิวมันเนี่ยอยากได้มาก ขอหน่อยนะ ตอนนี้ดูตรงไหนเนี่ย การงอกขนเกล็ดนี่ไงครับคุณผู้ชมถ้าเขาอยู่ในบรรยากาศที่เป็นไฮโดรเจนนานๆนะตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มขึ้นนะ 100% เมื่อไหร่เราก็จะสามารถที่จะโกนขนเขาได้อีกครั้งหนึ่ง แฮะ ตอนนี้ระบบการบำบัดน้ำเสียข้างบนของเราได้ทำการเปิดการใช้งานไปที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ทำการดูดน้ำจากตรงนี้ขึ้นไปบำบัดให้เป็นน้ำใสแล้วปล่อยลงมาตรงนี้ถึงแม้ว่าเป็นน้ำใสแล้วแต่ก็ยังมีสภาพเป็นน้ำที่สกปรก ที่ทำไมเปิดดูจะไม่เห็นเลยนะเนี่ย ทำไม เดี๋ยวทำไมทุกคนถึงมีความสกปรกขนาดนี้อ่ะ เฮ้ยแล้วทำไมตู้เย็นถึงมี อ๋อแน่ล่ะก็น้ำสกปรกนี่วะ <laughs> เออใช่น้ำมันสกปรกมันก็ต้องสกปรกสิแต่ว่าทำไมทุกคนถึงมีเชื้อโรคติดตัวกันขนาดนี้แล้วเนี่ย 6,000 3,000 ตัวเลยนะแถมเชื้อโรคอยู่เต็มไปหมดเลยโอ้ยฆ่าเชื้อหน่อยเหอะ ฆ่าเชื้อเลยฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อให้หมด ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ ใครเยอะเนี่ยโชัว มีอะไรติดตัวเมื่อกี้เห็นนะ ไหน เชื้อโรคเท่าไหร่เมื่อกี้เห็นนะเนี่ยเยอะเลยโจชัวมานี่ก่อนเลย ไปล้างมือเดี๋ยวนี้ไป ดูสิล้างแล้วเป็นไง เนี่ยล้างแล้วก็หายนี่ไม่มีเชื้อโรค คือไปล้างมือ ฆ่าเชื้อโรคซะ ล้างมือเห็นไหม อย่ากินข้าวนะอย่านะอย่ากินข้าวห้ามกินข้าวนะไปล้างมือก่อนไป ห้ามกินข้าวอย่ากินข้าวล้างมือก่อน เฮ้ย ดีๆ รักษาความสะอาดบ้าง อยากเป็นหรือไงฮะโควิด -19 น่ะ <laughs> ไม่มีโควิด -19 ในเกมนี้นะครับจริงๆมีแค่อาหารเป็นพิษแหละขี้แตกนั่นแหละ ทำงานได้เป็นอย่างดีเลยแต่ดูเหมือนว่า สารกรองของเสียครับทรายเราไม่มีเลยนะในตอนนี้ ที่มีอยู่ตอนนี้ก็เพราะว่าไปเอาหินอัคนีนะไปบดให้เป็นทรายแล้วก็เอามาใส่เครื่องนะไปบดที่เครื่องนี้ใช่ แล้วก็กลายเป็นทรายไปใส่ที่เครื่องนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาอีกอย่างหนึ่งของเราเนี่ยนอกจากทรายแล้วก็คือไฟฟ้าด้วย ตอนนี้มีไฟฟ้าถูกใช้งานอยู่ที่800แวบๆเมื่อกี้นะเต็ม 1,000 วัตต์นะโหลดได้800เต็ม 1,000 ซึ่งมันอาจจะไม่พอได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มีแผนที่จะทำการขยายเจ้าความแข็งแกร่งนะของสายไฟของเราให้เป็น ก็ตัวนี้นะที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้สายไฟตัวนำนะช่วยให้ กระมังไฟฟ้าที่สามารถโหลดได้ในสายฟ้าไม่ใช่สายฟ้าในสายไฟสายฟ้าอะไรวะในสายไฟวงจรเดียวเนี่ยให้มันเป็นแบบ 2,000 วัตต์หรือ 2 กิโลวัตต์นั่นเอง แต่ว่าสายไฟตัวนำก็ต้องใช้โลหะบริสุทธิ์จำนวนช่องละ 25 ชิ้นเลยทีเดียว ไม่ใช่ 25 ชิ้นสิ 25 กิโล แล้วก็จำเป็นจะต้องทำการทำจากเครื่องนี้ครับ ใช้แร่อลูมิเนียมทำอลูมิเนียม ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยที่ไม่ใช่แร่อลูมิเนียมเนี่ยไม่งงนะ มันเป็นโลหะบริสุทธิ์ แต่ตอนนี้ขอเอาหินอัคนีมาทำทรายสำรองไว้ก่อนแล้วกัน ไปนอนแล้วมาทำงานกันได้แล้วทุกคน อุณหภูมิเป็นไงบ้างตอนนี้ อุณหภูมิก็ยังร้อนอยู่นะ แต่ว่าเครื่องนี้หยุดทำงานแล้วนะ ก็ เย็นลงบ้างนิดนึง โอเค ส่วนฝั่งนี้ก็แฮชสามารถอยู่ได้โดยที่นอนแอ่งแมง ผมละเซ็งกับความสะอาดในฐานจริงๆเลย เดี๋ยวว่างๆก็ช่วยเก็บกวาดกันหน่อยแล้วกันเนาะ เอาเป็นทีละบล็อกแล้วกัน ฝั่งเนี้ยที่อยู่อาศัยเนี่ย เก็บกวาดสิ เอาผิดอัน อันนี้ โอ้เดโก้ ขนยาวขึ้นมานิดนึงแล้วเนี่ย ใช่ไหม <laughs> โอเคดี ส่วนเดโก้ตัวนี้นะที่กำลังฟักก็เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะ เพาะพันธุ์ก่อนแป๊บหนึ่ง เยอะเยอะ เยอะแย่แล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้เรียกว่า น้ำเน่าเริ่มทำท่าจะล้นแล้วครับ ตอนนี้ต้องทำการรื้อไอ้เจ้าเครื่องระบายอากาศตอนนี้ก่อนนะ แล้วก็ ถังพักของเหลว ต้องเก็บของเหลวสักนิดแล้วตอนนี้ ต้องทำการเก็บของเหลวนะ เก็บน้ำเน่าเข้าไปในนี้ก่อน สักนิดหนึ่งนะ เพื่อที่จะระบายตรงนี้ออกนะ เพราะว่ามันเยอะเกินไปนะ เหมือนจะทำไม่ทัน ก็ทำทันด้วย โอเค น้ำก็จะเข้าไปในนี้ เยี่ยมเลย ทรายไม่พอนะ ทรายทำเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆ ผมเหมือนกับว่าต้องทำการสั่งให้เขาทำเยอะๆนะ แต่ว่ามันใช้เยอะจริงๆครับทรายอะนะ กับการกรองน้ำให้มันเป็นน้ำใส เจ้านี่ก็ไม่หยุดปะทุสักทีนะ ถ้าจะทำการวิจัยหรือว่าศึกษาเจ้าปล่องปล่อยน้ำเมื่อกี้เนี่ยครับ เราจะต้องทำการให้ ใครนะ นี่ไง ลินซี่นะ อัพ skill นี้ให้ลินซี่ ลินซี่ถึงจะสามารถที่จะ ไปจัดการ ไม่ใช่สิ skill นี้สิ ถ้าลินซี่มี skill นี้ก็สามารถวิจัยปล่องได้ เนี่ยก็มีอยู่แล้วด้วย ก็วิจัยได้นี่นะ นี่ไง กดได้เลย <laughs> งงอะไรของผมเนี่ย ฮะ อันนี้คือห้องฆ่าเชื้อและประตูกลแบบจำเป็นนะซึ่งก็คือ เป็นประตูกลแบบคล้ายๆข้างล่างเนี่ยครับคล้ายๆเจ้าตัวเนี้ยนะก็คือ คลอรีนใช่ไหมแก๊สคลอรีนเป็นแก๊สที่จะลอยต่ำถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ตามที่หนักกว่าไม่ใช่หนักกว่าถ้าหากก็มีอะไรที่เบากว่าอยู่ข้างบนมันนะ เช่นตรงนี้เนี่ยผมเอาแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยใส่เข้าไปในนี้นะ นี่อยู่ใน3ช่องนี้ ซึ่งคลอรีนจะไม่มีทางที่จะไหลขึ้นไปได้แล้วก็ย้อนลงมาตรงนี้เพื่อออกไปข้างนอกมันจะถูกกดลงอยู่แค่นี้ครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนั่นเองซึ่งไม่มีทางที่แก๊สจะอยู่ในช่องเดียวกันซึ่งเป็นกฎของเกมอยู่แล้วส่วนด้านใดนี้เนี่ยเราก็จะทำการนำถังพักของเหลวไว้ข้างในปั๊บอย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยวผิดทางหันผิดทาง หันอย่างนี้เอาสีขาวมาฝั่งนี้ ปั๊บเนี่ย พอเราทำการทำอย่างนั้นปั๊บเนี่ยเราก็จะทำการสูบน้ำนะครับจากตรงนี้นะนี่ ขึ้นมาทางนี้ แล้วเข้าเครื่องตรงนี้ แล้วก็จะได้ห้องฆ่าเชื้อให้กับน้ำเราซึ่งน้ำตรงนี้น้ำใสเนี่ยมันมีเชื้อโรคอยู่เยอะมหาศาลเลยทีเดียวยังใช้ไม่ได้นะกินแล้วขี้แตกแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาน้ำเนี่ยเข้าไปในนี้เพื่อจะทำการฆ่าเชื้อด้วยคลอรีนที่เป็นวิธีเดียวกันกับตรงนี้ที่เราเคยทำใช่แล้วเอ้าทำไมคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะขึ้นวะเนี่ยใช่แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยมีน้ำสะอาดใช้เป็นน้ำสะอาดที่ไม่มีเชื้อโรคฮะ พอระบบกลไกตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะทำการต่อท่อครับลงมาข้างล่าง แล้วไปปล่อยน้ำลงในบ่อนี้ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมว่าจะทำการขยายบ่อด้วยแล้วก็ในบ่อนี้เนี่ยก็จะทำการสูบน้ำเสียเนี่ยนะขึ้นไปข้างบนแล้วก็เอาไปทำการผ่านกรรมวิธีการบำบัดตรงนี้แล้วเข้าไปฆ่าเชื้อแล้วก็ปล่อยน้ำลงไปที่บ่อหลัก ไซเคิลเป็นลูปวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆซึ่งเราก็จะมีน้ำใช้อยู่ตลอดทั้งปี แล้วก็มีน้ำตามธรรมชาติที่ออกมาจากปล่องเน่าตรงนี้ด้วย เท่านี้ฐานเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปัจจัยน้ำอีกต่อไปแล้วฮ่า เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เวลาอันควรแล้วนะในการตัด part สำหรับ Oxygen Not Include EP ที่ 9 นั้นก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใน EP ที่ 10 นะยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปแต่ตอนนี้ก็ แขนขันแขนกันจริงๆเลยนั่นแหละครับคุณผู้ชมเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ